ตัดเล็บเท้าให้คุณสามีค่ะกลมไม่ได้ติดพุงเราก็เลยต้องตัดให้หวังว่าจะไม่ตัดเนื้อเขานะ Okay. เรียบร้อยสวยงามเรียบร้อยใจไหมคะ right. อาจจะไม่สุภาพนะคะ right. ที่โด์เท้าแต่เท้าคุณสติปสวยมาก This is nice now. If we love, you can do everything with love.